สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามลูกค้าของ Yellow การบัญชีนะครับมีหลายท่านเข้ามาถามว่ารถไฟฟ้ามาถึงหรือยังที่หน้า Yellow การบัญชีนะครับวันนี้ก็จะบอกว่าณตอนนี้คือเดือนสิงหาคมนะฮะรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังมาไม่ถึงหน้า Yellow การบัญชีแต่มันมาเป็นสถานีก่อนถึงแล้ว1สถานีนะฮะตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่สถานีวัดพระศรีคุณสามารถลงที่สถานีวัดพระศรีแล้วเดินสกายวอล์กมาที่ Yellow การบัญชีได้ประมาณ 8 นาทีก็คือ 700 เมตร ถึงหน้า Yellow การบัญชีเลยนะฮะแม้สถานีรถไฟฟ้าจะยังไม่ลงที่หน้า Yellow แต่สถานีก่อนถึง Yellow นั้นคุณลงได้และเดินมาได้แค่เพียง 8 นาทีเท่านั้นจุดตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิถีการเดินทางไป Yellow การบัญชีกันนะครับเราก็จะเดินออกจากตรงนี้ทางออก ซ้ายมือจะเป็นราชภัฏพระนครนะซ้ายมือจะเป็นราชภัฏพระนคร ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านอมรินทร์หรือสน.บางเขนนะฮะถ้าเกิดคุณเดินมาคุณก็ดูเลยขวามือคือหมู่บ้านอมรินทร์หมู่บ้านอมรินทร์เนี่ยมีทางลงที่หน้าหมู่บ้านเลยนะฮะแต่เราจะไม่ลงที่หน้าหมู่บ้านอมรินทร์เราจะไปลงที่หน้าโลตัส เดินมาถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยประมาณสัก50 เมตรนะจากสถานีใช่ไหมมันจะมีทางให้เราเลือกแยกขวาไปหมู่บ้านอมรินทร์แยกซ้ายไปราชภัฏพระนครตรงไปไปโลตัสหรือไม่ก็ Yellow การบัญชีเราต้องตรงไป เดินมาถึงตรงนี้นะครับขวามือจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จะอยู่ขวามือนะครับ มาถึงจุดแยกอีกแยกแล้วให้เลือกทางซ้ายหรือทางขวาถ้าทางซ้ายจะไปปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็สภาทนายความถ้าไปทางขวาลงที่หน้าโลตัสคือเส้นทางที่ไป Yellow การบัญชี จะลงจากสกายวอล์กและเดินเลียบถนนไป ตรงนี้นะครับสภาทนายความ สำหรับท่านที่ต้องการทำศัลยกรรมก็มาแวะที่นี่ได้ มีศัลยกรรมตกแต่งพรถึง Yellow ถึงแล้วครับหน้า Yellow การบัญชีนี่นะฮะจะเห็นป้าย Yellow การบัญชีอยู่ ส่วนในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเป็นโรงเรียนจะมีป้ายใหญ่เป็นโรงเรียนของ Yellow การบัญชีเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นป้ายนะฮะเวลาคุณเดินมาอย่านึกว่าเป็นอะไรนะป่าอเมซอนนะหรือร้านขายต้นไม้ไม่ใช่นะเป็นสำนักงานบัญชีแล้วก็ที่อบรมของ Yellow การบัญชีนะฮะก็จะมีอ่างบัวและมีต้นไม้เขียวๆหน้าออฟฟิศคุณสามารถเข้าตรงประตูนี้เดินเข้าไปเข้าประตูนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสถานีรถไฟฟ้ามันวิ่งลงมาหน้าออฟฟิศ Yellow จริงๆเนี่ยซึ่งเป็นสถานีถัดไปมันจะถึงตรงนี้เลยครับ เนี่ยคือทางลงของสถานีรถไฟฟ้าถัดไปถัดจากวัดพระศรีเนี่ยอีกหน่อยถ้ามันวิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณก็ลงตรงนี้เลยแล้วเดินมาเนี่ย20 เมตรก็ถึงหน้า Yellow การบัญชีแล้วแต่ตอนนี้มันยังมาไม่ถึงคุณก็เดินประมาณสัก8 นาทีแล้วก็มาถึงหน้า Yellow ได้โอเคนะครับบ๊ายบาย